พูดถึงการล้างรอกนะครับ อันนี้ถูกถามมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นทางในไลฟ์ไม่ว่าจะเป็นในเพจใน Facebook นะครับ วันนี้ก็เลยจะเอาเรื่องล้างรอกมาคุยกัน นิดนึงนะครับ ขออนุญาตไม่ได้ใส่หน้ากาก เพราะว่าตอนนี้อยู่คนเดียว การล้างรอกเนี่ยอยากให้ทำความเข้าใจนิดหนึ่ง ล้างรอกแบบลื้อออกมาเป็นชิ้นๆแล้วประกอบกลับเข้าไปใหม่ อันนี้อยากจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำบ่อย แต่การล้างรอกที่ควรทำทุกๆครั้งหลังจากการตกปลา หรือหลังจากการที่ไปตกปลาในพื้นที่ที่เป็นน้ำเค็มหรือน้ำกร่อย อันเนี้ย ทุกคน ทำเองได้ไม่ยาก อยากจะมาแนะนำตรงนี้ครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีนะครับก็คือเนี่ยแหละครับน้ำมันหล่อลื่น ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในการลด การเสียดทานของจุดหมุนจุดเสียดสีต่างๆนะครับ อันเนี้ย ต้องมี อันนี้คือสิ่งที่สำคัญในการล้างรอกครับ หลังการใช้งานมาแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะครับ เมื่อเราแยกรอกออกมาจากคันเบ็ดแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น spinning ก็ดีจะเป็น bait casting ก็ดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่จำเป็นจะต้องทำก็คือการ ปิดเบรกให้แน่น นะครับ ปิดเบรกให้แน่นพอประมาณไม่ได้แน่นตึงเปี้ยเลยนะ เอาแบบว่า ปิดเบรกให้แน่นพอประมาณ ตรงนี้จะทำหน้าที่อะไร จะทำหน้าที่ให้ผ้าเบรกเนี่ย มันลงไปสัมผัส นะครับ ระหว่างแผ่นโลหะกับแผ่นเบรกเนี่ยมันจะทำการสัมผัสกันเต็มหน้า แล้วเมื่อเราปิดเบรกแน่นแล้ว อันนี้แหละครับ ไปผ่านน้ำก๊อกครับ พยายามผ่านน้ำก๊อกในทิศทางเดียว นะครับ อย่างกรณีที่เป็นรอก spinning เนี่ยผ่านจากด้านหน้ารอกลงสู่ข้างล่าง นะครับ ในเงื่อนไขนี้ก็คือทุกจุดนะครับ ที่มันเป็นเกลียวเป็นรอยต่อเป็นอะไรอย่างนี้ ปิดแน่นทั้งหมดนะครับ พวกแขนหมุนเนี่ยปิดให้มันแน่น แล้วก็ผ่านน้ำก๊อก ผ่านทิศทางเดียวนะครับ นะ เสร็จแล้วก็จะมีผ้าเอามาเช็ดให้แห้ง นะครับ เมื่อเช็ดผ้าให้แห้งก็เอาไปผึ่งลม ผึ่งลมนะครับ ไม่ใช่ผึ่งแดด ผึ่งลม นะครับ แล้วก็พอเห็นว่ามันแห้งก็เช็ดพวกเม็ดน้ำอะไรที่มันเป็นคราบน้ำเช็ดออก แล้วหลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันลงไปหล่อลื่นในจุดหล่อลื่นที่เหมาะสม สำหรับรอกสปินนิ่งจุดหล่อลื่นที่จำเป็นจะต้องหล่อก็จะมีประกอบไปด้วยนี่นะครับ คลายเบรกออก หลังจากที่เช็ดแห้งหมดแล้วนะ คลายเบรกออก แล้วก็เปิด spool ขึ้นออกมาจากแกน จุดที่จะต้องหล่อลื่นก็คือนี่ครับหลังจากที่ถอด spool ออกมา ระหว่างแกน spool กับห้องโรเตอร์ตรงนี้นะครับเราหยอดน้ำมันลงไป ไม่ได้มากครับจุดหนึ่งลงแค่หยดหรือ2หยดก็พอ เราจะเห็นได้ว่าตัวน้ำมันเนี่ยมันจะไปเกาะอยู่ตรงระหว่างคอแกน กับตัว เกียร์นะครับตรงโรเตอร์ พอเห็นว่ามันเข้าเต็มหน้าสัมผัสดีแล้วก็กรอช่วย น้ำมันก็จะ เคลือบตลอดตัวแกนชัก spool ตรงนี้ก็ถือว่าในจุดนี้น้ำมันได้เข้าไป ทำงานแล้วนะครับ แล้วในจุดต่อไปนะครับเราก็จะเป็นเรื่องของ ตัว ลูกปืนนะครับที่เลี้ยงแกนเฟืองขับ ลูกปืนที่เลี้ยงแกนเฟืองขับบางรุ่นก็จะมี1ด้านบางรุ่นก็จะมี2ด้านซึ่งก็จะอยู่ในตรงนี้ในห้องนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ เช่นเดียวกันครับอันนี้เราก็หยอดน้ำมันไปแต่พอประมาณไม่ได้หยอดเยอะแยะมากมายนะครับ หยด2หยด นะครับเรียกว่าให้หน้าสัมผัสมันได้รับน้ำมันไปอย่างเต็มหน้าตรงนี้เนี่ยเท่ากับว่าลูกปืนก็จะได้รับการหล่อลื่นด้วยน้ำมัน นะครับ หลังจากนั้นก็ ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับเมื่อประกอบกลับเข้าไปแล้วขันเกลียวให้แน่นตึงมือนะครับ แล้วก็ลองหมุนดู เพื่อให้น้ำมันมันวิ่งเข้าไปเต็มหน้าสัมผัสในตัวระบบลูกปืน นะครับเท่านี้ก็คือลูกปืนทั้งหลายนะครับก็จะได้รับ การ เคลือบโดยสารหล่อลื่นซึ่งก็คือน้ำมัน อีกจุดหนึ่งครับ หลังจากที่ล้างรอกเช็ดแห้งแล้วอันนี้ไม่ต้องรื้อออกมานะครับ ก็คือตัวล้อผ่านสาย ใช้ไม่เยอะครับน้ำมันตรงนี้ นะครับอันเนี้ยกอไปก็ไม่ช่วยในการสลัดละเพียงแต่ว่าถ้าตอนใช้เนี่ยพอสายมันผ่านล้อผ่านสายน้ำมันมันก็จะวิ่งเข้าไปหล่อลื่นตัวลูกปืนที่อยู่ในล้อผ่านสายตรงนี้นะครับเมื่อลูกปืนภายในนี้ได้รับการเคลือบโดยน้ำมันนะครับมันก็จะทำงานคล่องตัว อันนี้ในกรณีสปินนิ่งนะครับ จุดที่สำคัญก็คือแกนระหว่างแกนชัก spool กับโรเตอร์นะครับแล้วก็ลูกปืน2ตำแหน่งตรงนี้นะครับแล้วก็ ตัวล้อผ่านสายนะครับ4จุดตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับสำหรับสปินนิ่ง ทีนี้ในกรณีรอก bait casting เหมือนกัน ถ้า จะเป็นการพักการใช้ไปนานๆนะครับ หลังจากผ่านการใช้น้ำเค็มน้ำกร่อยมา แล้วจะพักรอกไปนานๆ อีกหลายเดือนกว่าจะได้ตกปลา การเอาสายออกครับ เป็นสิ่งที่จะช่วย save รอกได้ดี แต่ถ้าเกิดเป็นการตกปลาต่อเนื่องนะครับ ตกสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าก็ไปใหม่ การที่จะเอาสายออกก็ไม่ได้จำเป็นมากนักนะครับ แต่ว่าถ้าจะพักนานๆ การเอาสายออกเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ทีนี้เราต้องล้างมันยังไง เช่นเดียวกันกับรอก spinning คือเริ่มต้นจากการที่ปิดเบรกให้แน่น แน่นสักนิดเดียวไม่ได้แน่นจนกระทั่งปิดให้ตึง เหมือนกัน เหตุก็คือเพื่อที่จะให้หน้าสัมผัสระหว่างจานเบรกกับผ้าเบรกมันแตะกันจนเต็ม ไม่ให้น้ำมันเข้าไปในห้องในตัวผ้าเบรกได้นะครับ ปิดเบรกแค่พอแน่นนะครับ จากนั้นเนี่ยเอาไปผ่านน้ำก๊อก หลักการก็คือผ่านในทิศทางเดียว เช่นเดียวกันนะครับ ผ่านจากบนลงล่างอย่างนี้ ผ่านน้ำก๊อกไปเลย เสร็จแล้วเอามาเช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดให้แห้ง เก็บเม็ดน้ำเช็ดให้มันแห้ง เสร็จแล้วก็เอาไป ผึ่งลม นะครับ ผึ่งลมแล้วก็จะมาเช็ดอีกที ทีนี้เนี่ยก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการหล่อลื่น ทีนี้ก็ใช้น้ำมันเนี่ยนะครับ ตัวเดียวกันกับ น้ำมันที่ใส่สปินนิ่งนะครับ อันนี้เนี่ยจุดที่สำคัญของเขาก็จะมีหยอดที่แขนหมุน นะครับ ใส่แต่เพียงนิดเดียวครับ พวกนี้ใส่ไม่เยอะครับ หยด2หยดก็เพียงพอแล้วนะครับ เพื่อที่จะให้ลงไปหล่อเลี้ยงลูกปืนตรงแขนหมุน นะครับ จากนั้นก็จะเป็นอันนี้ฮะ ตัวสะพานเฟืองนะครับ หรือที่เรียกว่าเฟืองตรงตัวเกลี่ยสาย ตรงนี้เนี่ยเราก็จะต้องหยอดเข้าไป มันจะมีลูกปืนอยู่สองข้างนี้เป็นหลักก็หยอดลูกปืนไปก่อน ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือพวกฟัน ต่างๆพวกนี้นะครับ ตรงร่องเกลียวร่องเฟืองเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นพอหยอดเข้าไปเราก็หมุน ให้น้ำมันมันไหลไปทั่วพื้นผิวนะครับ นะฮะ มาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็จะเปิดสปูลในกรณีที่ เป็นสวิตช์เปิดสปูลก็เปิดง่ายๆนะครับ แต่ว่านี่เป็นเกลียวก็คลายเกลียวออก รอกตัวนี้ผมใช้มาเป็น10 ปีแล้วนะครับ ไม่เคยมีปัญหาอะไร ก็ทำแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ พอเปิดสปูลออก เราก็จะเห็นว่า ใน ตรงนี้มีลูกปืน1ตลับนะครับ เป็นลูกปืนรองรับการหมุนของแกนสปูล เช่นเดียวกันครับ ตรงนี้ก็2หยดครับ นะครับ เสร็จแล้วอีกจุดหนึ่งก็คือดึงนี้ออกมา ตรง spool ก็จะมีลูกปืน นะครับ อยู่ที่ spool นะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน 2 หยดครับ ทีนี้เนี่ย ถ้า ตรงนี้เราเห็นมีลูกปืนอยู่ ถ้าเราเห็นตรงนี้ในนี้มีลูกปืนอยู่นะครับ เราก็จะใส่น้ำมันเข้าไปตรงนี้ด้วย นิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็ประกอบรอกกลับเข้าไปครับ ประกอบกลับเข้าไปเสร็จแล้วก็ ขันเกลียวให้ตึงพอแน่นนะครับ จากนั้นก็หมุนรอก เพื่อให้น้ำมันมันเข้าไปเคลือบในตัวลูกปืนได้ครบทั้งพื้นผิวของมันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการล้างรอกเบื้องต้นหลังการใช้งาน หรือจะ ไม่ได้ใช้มานานๆ ก่อนใช้จะมาหยอดน้ำมันนี้นะครับ เพื่อฟื้นสภาพก็ใช้หลักการเดียวกัน คือถ้าใช้มาแล้วผ่านน้ำเค็มน้ำกร่อย ต้องเอาไปล้างน้ำผ่านน้ำก๊อกทุกครั้ง แต่ถ้าเป็นการฟื้นสภาพเก็บรอกมาแล้ว 2-3 เดือนไม่ได้จับไม่ได้หมุนเลยนะครับ จะเอาไปใช้ ก็ไม่ต้องเอาไปล้างน้ำก๊อกนะครับ ก็เข้าสู่ขั้นตอนการหยอดจุดหมุนจุดเสียดสีต่างๆ เพื่อทำการหล่อลื่นให้เข้าสู่การพร้อมใช้แค่นั้น และนี่ก็เป็นการล้างรอกเบื้องต้นที่มุมมือใหม่เอามาฝากครับ ถ้าหากชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้จากเรา Thai Angler ครับ